ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อกินเอาเองนะคะ <laughs> หอมห่วยห่วยเลย ป้าสี อืมอร่อยจังอร่อยค่ะ หอมกันอร่อยไหม คนก็อุ้มไม่ได้เลยเนาะโอ้โอ้ยหนักจังเลย อู้หนักอู้หนัก อืม
เล็บเป็นไปเที่ยวกับป๊าป๊าเล็บเป็นไปกับแม่ดำ
ไปไหนคะ
ไปไหน ไปเที่ยวของเล่นเลย
ไปซื้อของเล่นเหรอ
ป่ะ
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตั้มจะพาสุภสุนมาเฮ็ด ไก่อบค่ะพี่น้องวันนี้ตั้มได้ไก่ตัวบักง่ายนึงค่ะโอ้ย นี่ค่ะพี่น้องจ้าไก่ค่ะพี่น้องไก่ตั้ม ต้มมาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเวลาอบเวลาหมักมันจะสิเข้าเนื้อนะคะพี่น้องจ้าค่ะ อุ่นไหวอีกแล้วไปค่ะพี่น้องไปเฮ็ดน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า มีฮอตจิงไข่ค่ะพี่น้องตะไคร่นะคะพี่น้อง ตำสีซับซะก่อนเพราะว่าตำสีใส่เป็นวิธีการปั่นค่ะเพราะว่ามันจะสิละเอียดเนาะมันจะสิหมักเข้าเนื้อนะคะเอาอุ้ย อันนี้นะคะรากผักชีค่ะตำใส่วิธีการปั่นเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่ม สีจักหน่อยค่ะ เวลาหมัก น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ เงา เรียบร้อย จ้า ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อกินเอาเองนะคะ ยัดลงไปด้วย สีมันจะได้สวย จ้า เรียบร้อยค่ะพี่น้องมักทิ้งไว้สิบห้านาทีค่ะเราค่อยเอาไปอบนะคะพี่น้องจ้ะ อืมอร่อยจังอร่อยค่ะ ของขวัญอร่อยไหม อืม ป้า ชอบเหรอคะ อร่อยไหม
อุ้ยปาก
แซ่บบ่ค่ะ
อุ้ยปากเปื้อนเลย
แซ่บบ่ นั่งดีๆหน่อยอู้ย เสียงอะไร ปากเช็ดหน่อย
เสียงก็เอ้ยก็ไก่
ก็ไก่ กินด้วยได้ไหมคะ
เสียง เออ
กวนก็อุ้มไม่ได้แหละเนาะโอ้โอ้ยหนักจังเลย อู้หนักอู้หนัก อืม หนักนั่นนี่
หมุนหมุนเร็ว
หมุนหมุนเหรอหมุนเหรอ โอ้ยโอ้ยแม่วิ่งแล้ว เอ้าหมูทุเรียนตก หอมห่วยห่วยเลย
เป็นสวยเหมือนกันกลัวไม่สวย
สวยทั้งสองคนแหละลูกไหม
ตั้มตั้ม
โอ้ย
สวยเหมือนกัน
โอ้ยเก็บบไดกิน
แม่
จ้า
ทำไม นี้ล่ะ
แม่จะตำบอกฮง น้ำใจกัน ก่อน
เฮ้ย
ปูก็เป็นตาจำดีแถวะ
หน่อย เอ้ย
ป้าสี อืม
ทำไมทำไม
อย่างเลยทำหมดเลยพัง อาทิตย์คือสีแย่งตาละ
โล test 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 โล test test
สวัสดีจ้าวันนี้พอกับตามี Channel ค่ะพี่น้องวันนี้จ้าตามกับบิ๊กกับครอบครัวตำนะคะพี่น้องน้องของขวัญกับน้องลิบบินจ้าพี่น้องจ้าจะพาสุผู้สุคนมากินอบไก่ค่ะพี่น้องวันนี้พร้อมวิธีเฮ็ดค่ะแล้วก็ตำบักฮุงจ้าพี่น้องจ้าโอ้คือส่งผลไว้แต่ตั้งแต่เฮ็ดแล้วเด้อของขวัญเด้อ โอ้รักอยู่ลูกรักอยู่นั่งนั่งนะคะนั่งนั่งโอเคไหม
กินแตงไหมอ่ะ
เออเออมาค่ะพี่น้องจ้ามากินน้ำกันเลย
มากินเลยกว่า
อ่าอ่านั่งกินข้าวดีกว่า
อืม
ของ เสียงอันพี่น้องเสียงอันผู้ใหญ่บ้านแล้วสิส่งสิสิประกาศข่าวจากไหนบุญแล้วเนาะป้าเนาะ
มามาเสีย กูดอืม
น้ำลายแตก
อืมข้าวให้ร้อน
อืม
เอาเอาให้แม่กินแน่
อ่า อ่า
อืม
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะอืมอร่อยแล้วลูกเอาค่ะร่างไก่ด้วย
เหรอ
อร่อยค่ะ
หนังมันไม่ไม่ได้ไหม้นะครับเครื่องเทศมันไหม้นะ
เอาน้ำค่ะ ไก่เด้ พักฉีกไก่ให้หน่อยนะ
อืม
อืม
ทำ
โอ้ยนางดีๆนะถอนเว้ย
เอาปู
ทำส้มตำแซ่บ
ตัวไปไหนเหรอ
อืม
อืม
เอ้า จัดการมาหน่อยบิ๊ก
อืม
ไม่มา เหลืองมา อืมอืม
เรือไปไป
โอเค ไหนไหน สวัสดี
อืม
ไก่มันตัวใหญ่แฮะ
ไก่ก็ตัวใหญ่ใหญ่
สวัสดีค่ะ
ปีกปีกกัน โอ้ย
ห่อนก็ห่อนได้พี่น้อง
ร้อนมากโอ้โห ร้อนมันร้อน
ไก่โตประมาณเกือบสามโลผมได้พี่น้องสามโลไป
อืม
อ่า
แป๊บหนึ่งลูกมันร้อน
อืม อืม
อืม
มาแบบบรรยากาศค่ำๆพี่น้องจ้ะ พร้อม พยาบาลประกาศข่าว
อืมดูถือไก่
อืม อืมห่อน ไก่นี่ต้มมาเรียบร้อยเด้อค่ะน้อง
อือหือ
ต้มก่อนเขาสิมาหมักอีกค่ะแล้วเขาสิมาอบนะ นัว
อืม
เจอไหม
อ่าหนูกินอะไรอยู่ อร่อยไหม
ได้เลย
หนูสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังลูกเมื่อกี้ยังไม่สวัสดีใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินข้าวก่อน
โอ้โห
กินข้าวก่อนแล้วค่อยสวัสดี เอาข้าวหมดปากก่อนนะคะ
อืม
เอา
เอาลูกเอา
หนึ่ง
เอากินทั้งหมดเนี่ย นี่นะของหนูอยู่เนี่ย
<laughs> บ้านประกาศข้าว
เอาลูกมาก็จะไม่ได้ตั้งใจกินเท่าไหร่นะครับ วุ่นวาย
มันมีคนเอาครับพี่น้อง
อืม อืม
ปู่เพิ่นกลับกาฬสินธุ์แล้ว อยู่กันสี่คน อืมมามา
อืม เสียง เนอะเนอะเนอะกลัวกลัว อืม
อย่าไปโกรธของแม่ค่ะ ไม่เอาไม่เอา แม่ยังไม่มีคลิปอัพเด้
<laughs> รักจังเลย
เล็บไปเที่ยวกับป๊าป๊าลิบินไปกับแม่ด้าม
ไปไหนคะ
ไปไหน
ไปเลือกของเล่นเลย
ไปซื้อของเล่นเหรอ
ป่ะ
อืมเมื่อคืนเหรอคะ
เจ้า ก่อนจะไปเลือกของเล่นไหมไม่
อ่ะหนูอ่ะ ให้หนูอ่ะ
เนี่ย ถูกออกไป
มาม่าก่อน
ไม่ให้มากัด
อ่ากินข้าวก่อน
พี่ไปกับแม่ด้ามพี่ไปกับป๊าป๊า
เออเก่ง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 
อ่ะแม่กินข้าว อ้ามหน่อยเลยของขวัญอ่ะอ้ามไก่อ้ามไก่ตัวใหญ่นะอ้ามไก่ตัวใหญ่
อ่ะกินไก่อ่ะถือถือ
อ้ามไก่ อืม อืม อ้ามไก่ อร่อยไหม
โอ้ยหนัง อ่า
อืม อัน เวลามันก็ไวไวไหมพี่น้องเฮ็ดหยังก็เป็นแบบบ่ค่อยทันใจปานใด
อืม
มื่นตาขึ้นมาปุ๊บ ก้มเบิ่งโทรศัพท์แป๊บเดียว มื่นตาขึ้นมาเอา บ่ายสาม เฮ็ดหยังบ่ทันเลย
อืม เส้นต้มตำ
งั้น งั้น อืม
เสียงพยาบาลและประกาศ
อืม
อย่าว่ากันนะคะพี่น้องบรรยากาศบ้านๆ เขาบ่เคยได้ยินจักเทื่อไหม
มันทำเสียงอะไรอ่ะ
อย่างผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศข่าวค่ะลูก <laughs> ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แม่ตกใจไหม
พี่บินหมดยัง
ไม่ตกใจค่ะ ว่าข้วยไทยเสีย
อะไรนะ
<laughs> เพิ่นบอกว่าตำรวจมาบอกว่างัวควายยังไง
หัวเจียว เก่ง
งัวงัวเสียป่ะ
อ่า
มาก กินอ่ะ
โอเคค่ะ
แม่
จ๋า น้ำเหรอโอเคค่ะ เอาทิชชู่มาหน่อยเร็ว
อืม
โอ้ยวุ่นวาย
แม่อยากกินน้ำหน่อย
ไปไป
เดี๋ยวว่าอย่ารำคาญกันด้วยครับพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งความน่ารักของเด็กหน่อยนะคะพี่น้องจ้า ครับอันมีวิธีเฮ็ดนำ <laughs> มื้อนี้ วิธีเฮ็ดอาไก่ค่ะ ปิดปิด มันคือเก่งมาก
แม่อยากจะกินน้ำ
อืม
จริง
อืม
กินหมดปากก่อนข้าว
กินข้าวให้หมดก่อนอย่าอมข้าวค่ะไม่น่ารักเลย
เย้
อืม
เออน้อง
บิดด้วย
อันมาสิบ่มาออกน้ำเพิ่นก็แล่นออกมา
ไม่มีใครดู
ไม่ไผเบิ่งได้ค่ะพี่น้อง
ใครก็ ตอบไม่หมด
ใครก็ตอบว่าท่าน
คน สั่งเยอะเกิน
พี่น้องเคยถามว่าหยังคือบ่จ้างแอดมินค่ะ จำว่า
แม่หนูกินข้าวมาแล้ว
ไม่เหมือน ตอบเอง
แม่หนูแม่หนูกินข้าวมาแล้ว
มันคือตอบเอง โอเคค่ะเก่งมากเลยตบมือค่ะ
ถามไม่รู้
มันคือตอบเองค่ะพี่น้องตกหล่นอะไรน้องก็ยังในหูนะคะพี่น้อง อืม
แม่เอาไป
เอาอะไร
อุ้ยมุด
อืมสตอบอกไง
มุดไปกัดกุ้งหวานเลย
หวานมันนี่เรามาอยู่หลังบ้านเนาะ ดู
มันจะกัดนะ มุดไปกัดกุ้งหวานเลย
ไปตลาด ได้เห็ดปวกค่ะพี่น้องมาเนี่ย
อุ้ยมุดอยู่นะ
ใหญ่ไหม
มุดจะกัดนะ
มันพอดี แกงแบบเดี๋ยวมื้อสิแกงกินนะพี่น้องจ้ะ ไม่ได้กินโดนล่ะ หลายปีเนาะบางปีที่เราได้กินไหมคือแบบไอ้ขนมเห็ดปวกไหม
หนูเรียกมาฟ้าหน่อย กิน
อืม
ลูกหนูจะล้ม
อืม
ปีแล้วไม่ได้กินเห็ดปวก
ไม่เถียงอะไรล่ะ ไม่
ไม่ได้กินมาหลาย
อ้าวเหรอ
เถียงอะไร
ปีแล้วเห็ดปวก
อืม อืม
ไม่เถียงอะไรล่ะ
เสียงรถหรือเปล่า
เสียงงู
อืม
อืม มานั่งข้างหลังปะคือหลังคือหลัง
ไก่มันตัวใหญ่แห้งหรอกกินบ่บ่เบิดหรอกค่ะ
เออ เออ
อืม
เออ
อืม
เออ
ไม่เอาไม่เอา
เออ
ร้อนมาลูก ร้อนไหมคะ
อืมมันใหญ่มากเลย
แม่แบบ
แบบอืมอ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะเอากระดูกมาให้กันไหม
อืม
<laughs> ใจหรอ
กุ๊กกู กุ๊ก
เฮ้ยสตอแสบแห้งนี่ปะปะ
ปิกาบู
พี่กระบูเหรอลูก
อ่ะริบบิ้นหมดยัง
เอา
อัน คุณสามีนี่แล้วสิเป็นคนแผนก support ลูกเต้าเด้าได้เนี่ยค่ะพี่น้องจ๊ะ ทุกอย่างเลย
ไง อ่ะป้าขี่หลังเร็วขี่หลังไปเรียกป้า
เราสิเลี้ยงลูกมาตั้งแต่ลูกได้บ่จักเหมือนแล้วก็เลี้ยงค่ะพี่น้องจ๊ะเราเราเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะพี่น้อง
ไม่ห่ำนะ อ่ะป้า
เอาลูกป้อนเขาถึงต่ำนี่สิเป็นคนที่หาเงินอย่างเดียวค่ะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาเรื่องแบบเอาลูกปานใดค่ะมีเวลาก็แค่อืมขอโทษค่ะ
อุ้ย โอ้เหงื่อแตก
ก็แค่มาเอาเอาลูกนอนอย่างซี้ค่ะแต่ว่าก็อยู่นำลูกได้บ่โดนค่ะแป๊บเดียวก็สิเถียงกันอะนะคะพี่น้องแต่เราก็อยู่นำลูกได้จังซี้นะแต่ว่าต่ำก็แบบ หาเงินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เติมเต็มกันและกันนะคะพี่น้องบ่มีไผเก่งไปไปเบิดสุดอย่างสุดแนวเนาะพี่น้องเนาะ ป้าป้าเขาอิ่มแล้ว
ไป ปิดคลิปเลยก็ได้ เดี๋ยวต้องเก็บก่อน
มันวุ่นวายนะคะพี่น้องจ้าเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ด้วยจ้าพี่น้องจ้า วิธีการอบไก่ค่ะอยู่ต้นคลิปด้วยค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะทุกความเอ็นดูที่มีให้ครอบครัวต่ำกับบิ๊กจ้าพี่น้องมามามานี่ก่อนแม่จ้าแม่จ้านะมานี่
อ่ะอยู่นี่ เออปิดเลยลูกไม่มาก็ให้มัน
ค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะสวัสดีจ้า